คุณผู้ชมคะกรณีปมนาฬิกาหรูที่เกี่ยวข้องกับบุคคลระดับผู้นำของประเทศอาจจะไม่ใช่กรณีที่เกิดขึ้นในประเทศไทยเท่านั้นนะคะ 2 เมษายนที่ผ่านมาค่ะประธานสหพันธ์ฟุตบอลเยอรมนีประกาศลาออกจากตำแหน่ง หลังจากมีการตรวจสอบพบว่ายืมนาฬิกาหรูมาจากเพื่อน มีกรณีที่สำนักงานป้องกันและปราบปรามการทุจริตของมาเลเซีย พบว่าเลขานุการของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรของมาเลเซีย รับนาฬิกาหรูเป็นการติดสินบนนะคะ แสดงให้เห็นว่านาฬิกาหรูอาจจะส่งแรงกระเพื่อมทางการเมืองในหลาย ๆ ประเทศและการตรวจสอบแตกต่างกันออกไปด้วย ติดตามรายงานจากคุณชลันทรโยธาสมุทรค่ะ
Ich kannte die Marke der Uhr nicht und hatte keine Vorstellung von ihrem Wert. Es war ein schweres Versäumnis,
ไม่รู้จักยี่ห้อและราคา
diesen Wert nicht sofort zu ermitteln, so hätte ich bereits den Anschein
นาฬิกา ที่ได้รับเป็นของขวัญจาก เพื่อน และเป็นความผิดของผมเอง ที่ไม่ไตร่ตรองให้ดีจะชี้แจงเจ้า
unredlichen Handelns vermeiden können.
หน้าที่ กรมศุลกากรทันที
Selbstverständlich werde ich mich auch an die Compliance-Beauftragten
ไรฮาร์ด กรินเดลแถลงขอโทษและประกาศลาออกจากตำแหน่งประธานสหพันธ์ฟุตบอลเยอรมนีหรือ DFB หลังถูกวิจารณ์อย่างหนักกรณีรับของขวัญนาฬิกาข้อมือมูลค่า 6,000 ยูโร หรือราว 210,000 บาทจากกริกอรี ซูกิสนักธุรกิจชาวยูเครนและรองประธานยูฟ่าปี 2016 กรินเดลระบุว่าซูกิสเป็นเพื่อนและเขาไม่ได้หวังผลประโยชน์ตอบแทน กรินเดลยังถูกแมกกาซีนเยอรมันเดอสปีเกลขุดคุยเรื่องปกปิดรายได้ในช่วงดำรงตำแหน่ง
Received a luxury watch
ต้นอาทิตย์ที่ ผ่านมาสื่อมาเลเซียรายงานการ
worth 28,000 ringgit as gratification from a developer.
จับกุมเลขานุการของสลาฮุดดิน อายุบ รัฐมนตรีกระทรวง
In return, he would help to secure projects from the ministry.
เกษตรและอุตสาหกรรมเกษตรกรณีรับสินบนนาฬิกาโอเมก้ามูลค่า
April 5th. He will be investigated under Section 16 of the MACC Act,
28,000 ริงกิต หรือราว 210,000 บาทแลก กับการที่บริษัทได้
which provides for up to 20 years jail and 5 times the value of the gratification.
สัญญาโครงการของ กระทรวง ข้อ กล่าวหานี้อาจทำให้เขาต้องรับโทษจำคุกถึง 20 ปีและปรับไม่
Salahuddin, in a statement, arrest and said he would not interfere in MACC's.
ต่ำกว่า 5 เท่าของมูลค่าของที่รับมา
Lah, tak apalah, kita cerita sesama.
รัฐมนตรี กระทรวงเกษตร มาเลเซีย
You pun ada agenda Melayu, saya faham
ระบุจะ ไม่เข้าไปยุ่งปล่อยให้หน่วยงานป้องกัน
macam Melayu.
และปราบปรามทุจริตดำเนินการตาม
Saya tak. Tapi
กฎหมายอย่าง
kalau satu hari besok kita melihat orang Melayu ni maju pun kita.
เต็มที่ นาฬิกาบนข้อมือนักการเมืองผู้บริหารทีมฟุตบอลระดับชาติหรือบุคคลสาธารณะไม่ใช่เพียงอุปกรณ์บอกเวลา
The crash, which left
หลาย ครั้งภาพเพียงภาพเดียว
6 people dead,
นำไปสู่การวิพากษ์วิจารณ์และสืบสวนคดีคอร์รัปชัน
50,000 yuan in bribe he took, more than 5 million yuan.
One of the most powerful men
ภาพเศรษฐ ยาโนวันโต อดีตประธาน
and a great man, and his whole group is here to see me today, and
สภาผู้แทน ราษฎรอินโดนีเซีย จับมือกับประธานาธิบดีโด
we will do great things for the United States.
นัลด์ทรัมป์เพียงช่วงเวลาสั้นๆ
Is that correct?
ในงานแถลงข่าวปี 2015 เผยให้เห็น นาฬิกาข้อมือริชาร์ดมิลยี่ห้อหรู
Speaker of the House in Speaker of the House in
ที่เป็นข่าวดังในไทยสร้างกระแสความไม่พอใจบนโซเชียลมีเดีย เป็นที่มาของการสืบสวนคดีรับสินบนในปี 2017 เศรษฐยาโนวันโตถูกตั้งข้อหาคอร์รัปชันและรับสินบนเป็นนาฬิกาข้อมือราคากว่า 4 ล้านบาทจากนักธุรกิจเพื่อรับรองว่ารัฐสภาจะผ่านโครงการจัดทำบัตรประชาชนอิเล็กทรอนิกส์ ข้อหาที่ทำให้เขาต้องรับโทษจำคุก 15 ปีปรับเป็นเงินกว่า 30,000 ดอลลาร์และต้องคืนเงิน 7.3 ล้านดอลลาร์สหรัฐที่ทุจริตไป นาฬิกาบนข้อมือบุคคลสาธารณะ บางประเทศนำไปสู่การลาออก หรือเปิดโปงคดีคอร์รัปชัน แต่หลายประเทศไม่เกิดความเปลี่ยนแปลง ดิมิทรี เพสคอฟ
Правую руку правой руки российского лидера увенчал не лучшее образование 620 тысяч долларов США.
โฆษกประจำ ทำเนียบประธานาธิบดีรัสเซีย ถูกตั้งคำถาม ถึงนาฬิการิชาร์ดมิล
В рублях это порядка 37 миллионов.
ราคาเฉียด 17 ล้านบาท
Не есть и не пить.
ที่เพสคอฟสวมในวัน แต่งงาน
То, что такая роскошь Пескову не по карману, подтвердил и он сам.
เพสคอฟระบุเพียงว่าเป็นของขวัญจากเจ้าสาว
Часы,
และไม่มีการดำเนินคดี
сообщил пресс-секретарь журналистам.
In August last year.
การเจอภาพนาฬิกาหรูบนข้อมือ
Photo studio, an official investigation
ของบุคคลสาธารณะโดยบังเอิญจากผู้ใช้โซเชียลมีเดียไม่ได้
Safety Administration has found guilty.
เกิดขึ้น เฉพาะประเทศไทยแต่พบใน
Интернет-пользователи раскопали в недрах Глабо в этих же часах еще задолго до свадьбы.
หลายประเทศ บางกรณีนำ ไปสู่การเปิดโปงคดีทุจริตคอร์รัปชัน แต่บางครั้งก็จบลงเพียงความไม่พอใจและการล้อเลียนบนโซเชียลมีเดีย ชลันทรโยธาสมุทร ThaiPBS รายงาน
เส้นทางการตรวจสอบที่แตกต่างกันออกไปนะคะเกี่ยวข้องกับนาฬิกาหรูค่ะ